ก็วันนี้ค่ะเป็นเลิกงานเลิกงามยามดีนะคะ ของเราก็ได้มาเปิดตัว Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมกันที่นี่ค่ะ ก็เป็นเป็นการเปิดก่อนที่เราจะ on air วันแรกอะค่ะ วันแรกที่เราจะ on air คือวันที่ ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี้นะคะ ทางช่องวันค่ะ ช่องวัน สามสิบเอ็ด เอ่อตอนสี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็ทางดูได้ออนไลน์นะคะ ทางไอชีค่ะ
แล้วก็วันนี้เป็นรอบ special ที่มาดูพร้อมกันก่อนด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ วันนี้เป็น special เลยค่ะ แล้วก็ได้มาพบกับนักแสดงทุกคนในซีรีส์เลยค่ะ
อ่ะคุณต้าความพิเศษของซีรีส์เรื่องนี้ยังไงบ้างคะ
จริงๆ แล้วมันมีเป็นการเล่าเรื่องของหลายๆ generation อย่างพี่บอกว่าอยากทำซีรีส์ให้เป็นดูแล้วอุ่นใจดูแล้วยิ้มได้เราก็เลยเลือกเรื่องนี้มาครับเป็นเรื่องของ generation ที่เป็นผู้ใหญ่นะมีพี่อ่ำพี่ตุ๊กมี generation ของนักแสดงรุ่นนี้นะครับผมแล้วก็มีรุ่นเด็กด้วย น่าจะเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งของซีรีส์วายณวันนี้ที่ทำให้อุ่นใจได้ครับ
นักแสดงหลากหลายเยอะแยะมากมายเลยการร่วมงานกันในกองถ่ายเป็นยังไงบ้างคะเรื่องนี้
เอาเลยค่ะ
อ่ะก็จริงๆแล้วทุกคนทุกคนเต็มที่มากๆจริงๆเนาะแล้วจริงๆเรามีการเตรียมตัวมาก่อนที่จะเปิดกล้องแล้วมีเวิร์กช็อปมีการอ่านบทมีการทำการบ้านกับผู้กำกับด้วย แล้วก็ทำให้พออยู่ในกองถ่ายก็ค่อนข้างจะราบรื่นใช่ไหม
ราบรื่นราบรื่นค่ะราบรื่นค่ะ
เรื่องราวเป็นยังไงบ้างคะสำหรับซีรีส์เรื่องนี้เป็นแนวหรือว่าเป็น comedy ด้วย
จะให้น้อง
อ่ะให้น้องเล่าไหม
อยากให้น้อง
อ่ะปีเตอร์เล่ามา
ค่ะ
ได้ครับก็เรื่องมันเป็น romantic comedy ที่มีน้ำตานิดนึงเออเป็นเรื่องเกี่ยวกับแฟนเก่าครับเขาสองคนน่ะเคยรักกันมาก่อนในช่วงสมัยวัยเรียนแล้วก็โตมาด้วยกันครับ แต่ว่าอยู่มาวันหนึ่งเนี่ยก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งสองคนเนี่ยต้องแยกจากกันไป แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเขาโตมาปุ๊บโชคชะตาครับทำให้เขาสองคนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งโดยที่มีน้องๆเนี่ยครับเป็นลูกของแต่ละคนมาเจอกันก็คือตัวผมนะครับรับบทเป็นทันครับพาลูกไปสมัครเรียน แล้วไปเจอกับอาคินพี่ก๊อฟที่พาลูกมาสมัครเรียนเหมือนกัน ก็เลยมาเจอกันก็เกิดเรื่องราวมากมายขึ้นในเรื่องนี้ครับ
อืม
ค่ะ
คู่นี้ล่ะคู่นี้ครับ
คู่นี้ ก็เป็นความสัมพันธ์ที่ต่อเนื่องมาจากการที่คู่นั้นเนี่ยกลับมาเจอกันแล้ว ก็คือตัวตัวผมเองเนี่ยก็รับบทเป็นดลพัฒน์เป็นลูกค้ารายใหญ่ของคุณอาคินนะครับ แล้วก็คุณคุณปอนเนี่ยเป็นตากล้องฟรีแลนซ์ที่อยู่ในบริษัทของคุณอาคินด้วย ก็เลยมาเจอกันครับผมแล้วเกิดความรักที่ไม่เหมาะสมเกิดขึ้นในการทำงาน
เขินพูดแล้วเขินเองพูดแล้ว
ไม่เหมาะสมยังไง
ค่ะพูดเลยเองพูดเองเขินเองค่ะ
คู่ไหนไหมคะ
อยากให้ได้คุยกันทุกคน
อ่าได้ครับ
พี่อ้วนนิดนึงพี่อ้วนนิดนึง
อ่ะเดี๋ยว ให้ไปคุยกับน้องๆอ่ะมาเถอะพี่อ้วนเชิญครับผู้หลักเชิญ
ครับส่วนผมรับบทรับบทเป็นเอ้ย
พี่นัทพี่นัท
พี่นัทพี่นัทครับรับบทเป็นนัทนะครับ ก็เป็นเหมือนแบบ อยากจะเป็นมือที่สามครับ
เฮ้ยพี่ชายพี่ชายก็พอพี่ชายก็พอ
ครับก็เหมือนแบบชอบชอบทางทันนะครับ แต่ว่าก็เรื่องราวจะเป็นยังไงต้องไปดูกัน
ครับผม
อืม
ครับ
ร่วมงานกับน้องๆเป็นไงบ้างคะ
ครับก็ น้องๆเก่งกันทุกคนเลยครับ รับรองนะครับว่าดูเขาทุกคนเนี่ยแล้วก็อย่างโดยเฉพาะสองคู่เนี่ยดูแล้วก็ทั้งฮอปทั้งเหยินเลยครับผม
เราเรียนรู้กันแล้ว
เราเรียนรู้แล้ว
เราเรียนรู้กันมาแล้ว
เรียนรู้มาครับ
สับเจนซี
อ่ะอย่างในตอนแรกที่เราจะได้ดูในคืนนี้จะมีความพิเศษอะไรให้เราได้เห็นกันบ้าง
ตอนแรก
เน้นๆเลย
พี่ก๊อฟแล้วกัน
ก็
เอาเอาเอาช็อต
เป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ได้ว่าเป็นการเริ่มต้นปมของเรื่องเลย ถ้าได้ดูปุ๊บก็จะเห็นว่าเอ้ยปมมันเกิดอะไรขึ้นทำไมมันถึงมีการแสดงแบบนี้เกิดขึ้นทำไมถึงมีแบบ
แสดงออก
มีอะไรนะ
การแสดงออกการแสดงออกแบบนี้
การแสดงออกแบบนี้โอเค
ครับผม ก็ อี พี แรกก็น่าสนใจเลยครับ อยากให้ติดตามกันครับ
ก็จะได้รู้กันไปเลยครับว่าใครเป็นคนที่ทำให้เกิดเรื่อง
ใครเป็นคนทำผิดนะครับ
ใครเป็นคนไม่ยอมแหมไม่ยอมคุยนะฮะ
ครับ
เสิร์ฟมีเสิร์ฟ love scene บ้างไหมคะ
โอ้โหตั้งแต่ อี พี แรกเลยครับ
แน่นอน
เสิร์ฟฉ่ำ
แน่นอนเลย
ของผู้คู่ของผมเนี่ยก็จะมีตั้งแต่วัยมัธยม
มัธยม
นะครับวัยเอ่อวัยวัยรุ่นเออมหาลัยใช่ไหม
โตขึ้นมาหน่อยแล้วก็วัยทำงาน
ใช่
ส่วนของคู่นี้ก็
ปริญญาโทปริญญาเอกครับ
เรียก <laughs> คือดูจบเราต้องเรียกพวกเขาว่าศาสตราจารย์ทางด้าน love scene ได้เลยครับ
คือผมไม่เรียนจบด็อกเตอร์แต่ชื่อผมนำหน้าว่าด็อกเตอร์กันแล้ว
ฝากฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อยค่ะ
ครับผมยังไงก็ฝากด้วยนะครับกับซีรีส์เรื่อง Reloved เริ่มใหม่หัวใจเดิมนะครับนักแสดงทุกคนแล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆเลยนะครับหวังว่าจะทำให้ทุกคนเนี่ยได้อบอุ่นหัวใจกันนะครับถ้าลมหนาวนี้อยากให้พัดพาใครสักคนกลับมานะครับก็ต้องดูซีรีส์นี้ครับ
ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้ครับผมทางช่องวันสามสิบเอ็ดครับแล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่
ดูออนไลน์เวอร์ชัน uncut ได้ที่ไอฉีอีครับเวลา
ห้าทุ่มครึ่ง
ห้าทุ่มครึ่งนะครับทุกวันเสาร์เหมือนกัน
พี่เนยไหม
พี่เนย
พี่เนยเชิญไหม อ่ะพี่เนยเชิญพี่เนยรับบทเป็นคุณแม่ครับ เชิญเชิญเชิญ
โอเค
โอเคครับ
เป็นยังไงเรื่องนี้
เอ่อรับบทเป็นคุณแม่ค่ะ ใช่ ก็จริงๆแล้วเอ่อบทของเนยอ่ะไม่ได้มีอะไรมากแต่ว่าเป็นตัวที่ทำให้ เกิดความเข้าใจผิดกันระหว่างคู่รักใช่ค่ะ
บทบาทมีความดราม่าหรือว่าละครอะไรในอารมณ์มากมายไหมคะ
เออจริงๆของเนยคือจะเป็นในเรื่องของเป็นชีวิตของคุณแม่มากกว่าใช่ที่แบบ ต้องเขาเรียกว่าอะไรต้องเหมือนแบบว่าผ่านเรื่องราวอะไรหลาย ๆ อย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือจะเป็นเหมือนเป็นอีกมุมหนึ่งเพราะว่าคือซีรีส์เรื่องนี้ไม่ได้เป็นแค่เหมือนแบบซีรีส์วายทั่ว ๆ ไปที่เหมือนแบบมีแต่เรื่องวายวายอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นมีเรื่องของชีวิตการดำเนินชีวิตเข้ามาในนั้นด้วยอะไรเงี้ยในของเนยก็จะเป็นใน part ส่วนตรงนั้น ค่ะไงก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ด้วยนะคะ คือจะบอกว่าทุกๆคนเนี่ยตั้งใจมากๆ แล้วก็คือเนยก็ได้เห็นตัวอย่างมาด้วยแล้วนิดนึงก็คือว่าเห็นแล้วก็จะเป็นลมค่ะ
กรี๊ดออกมาแม่กรี๊ดออกมา
เออเห็นแล้วก็บอกบอกพี่เตอร์บอกว่า โอ้ my god <laughs> คือแบบอยากจะให้ทุกคนติดตามค่ะ รับรองว่าสนุกแน่ค่ะ
เชิญเลยค่ะ
ก็ได้
เข้าตรงกลางเลยค่ะ
พี่นายยืนไว้เลย
เนย
โอเค
เนยเธอมากัน
เราไม่รู้จะถอนยังไงแล้ว
ค่ะซีรีส์เรื่องนี้ค่ะก็จะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกค่ะที่เราได้เอ่อ co กันกับทางแอปพลิเคชันชื่อพรรณนา ซึ่งจะทำ audio description ให้กับผู้ที่พิการทางการมองเห็นนะคะได้มีประสบการณ์ในในเรื่องซีรีส์วายด้วยกันค่ะก็ดีใจที่ได้ทำเรื่องนี้ค่ะ
อ่าเรียบร้อยค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
ขอบคุณค่ะ
พี่เนย
ภาพนิ่ง